เห็ดตาโลเห็ดตาโล
สวัสดีเช้าวันจันทร์นะฮะคุณผู้ชมนะฮะ ฟ้าเปิด ไม่ตกแล้วนะพายุหนองฟ้าน่าจะไปแล้วนะครับผม ได้ยินเสียงฮูฮ่าฮูฮ่า
โอ้โอ้
ไหน
นี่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 
อะไรอีก
นี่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 ว้ายอุ้ยดอกใหญ่ดอกใหญ่
เสือ
ดอกใหญ่
นี่อันนี้สวยมากเลยกับป้าเทบ้าน
อุ้ยสวยมากเลยท่านผู้ชมอุ้ยอันนี้ก็สวยท่านผู้ชม
โอ้เชื้อมันเยอะแยะเลยนี่ไง
นี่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 
เออใช่ใช่
โอ้ โอ้นี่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 ท่านผู้ชมนี่
FC ดูนี่ไง
โอ้นี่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 
เห็นยังใครเห็นแล้วกดหนึ่ง
เลยเหรอ
โอ้เก็บเลย ท่านผู้ชม ท่านผู้ชมโอ้ย
อ่ะเสือเก็บหน่อยเสือ
สวยสวยสวย
อันนี้เลยใหญ่ๆแล้ว
แตกตื่นแตกตื่นฮะเห็ดสวยมากเลยไหนเก็บอันใหญ่เลย ไม่อะเสือเขาบอกว่ากินอ่ะต้องกินแบบนี้
เห็ดเนี่ยเหรอ
เออต้องกินแบบรุ่นอย่างเงี้ยอร่อย
เหรอ
แต่อย่าไปรุ่นแบบเนี้ยเก็บไว้ก่อน นี่
ทำมือนิ่งๆก่อนให้ FC ดูแป๊บหนึ่ง
มือนิ่งๆหน่อยดิมือนิ่งๆ
มาทางนี้แสงดีมาทางนี้แสงสวย
มาทางนี้มาทางนี้
เสือ
อ้าวเห็นแต่ปากแอนน่ะ ไม่เห็นเห็ดเลยเห็นแต่ปากแอนน่ะ ไหนอ่ะ
โอ้
ไปต่อ
ไปดูตรงต้นกล้วยเร็วดาดายังไม่มาดาดายังไม่มา FC
แกมาแล้วนะแต่เช้า
ไปเร็วเร็ว
มันยังมีเชื้ออยู่นะที่โคนต้นนะฮะมันออกแบบ
ไป
เท่าปลายเข็มหมุดน่ะ
เดิน ฮะ ไม่เขาเดินมาแล้วแต่ว่ายังเดินไม่ถึง พอดีเรามาก่อน
ไปตามไป
ไป เดี๋ยวเราไปดูอีกมุมหนึ่งไป
มุมไหนอีก
นี่ไง
มันมีทุกมุม
โอ้มาแล้ว
นี่นะฮะสวแต่ละเช้าแต่ละเว้นนะฮะก็จะฮู้ฮ่าฮู้ฮ่าฮู้ฮ่านะฮะ
อะไรเจออะไรเจออะไร
เขาบอกเขาเจอเหตุการณ์ ทำไมเห็ดมันมีตลอดเลยเหรอดาด้า
เอา โอ้ยนี่เต็มเลยนี่
นี่เต็มเลยเต็มเลยโอ้โหแต่มันโรยหมดแล้ว
เต็มเลย โอ้เต็มเลยโอ้มาแล้ว
ใครจัดฉากไว้ก็ไม่รู้โอ้โหนี่เห็ดอะไรนี่ป้าดา
ไหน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 
นู่น
ป้าดาเห็ดอะไรเนี่ย
โอ้ยเห็ดอะไรเนี่ย
ฮะ เห็ดคา
โอ้โห
เห็ดผ่ากินได้ไหม
ไม่
กินได้ไหม
เนี่ยก็มันคืนมันขมขมคืนคืนเหรอ
มันขมขมขมขืนบ่
เออมันเหมือนเรากินข่าแล้ว
ขมขม
อ้าว
มันเผ็ดเผ็ด
ตีลังกา
ขมขมขืนขืนมันกินตะไคร้อย่างเงี้ยเหรอ
เออมันฝาดตะไคร้อีกเหรอ
อ้าวดาด้านี่ เราส่งให้เธอ นี่
โอ้มันบานแล้วเหรอ
เออกินอย่างนี้อร่อย
อ้าวอย่างนี้เรียกบานแล้วเหรอ
ยังกำลังตูมตูม
กินแบบนี้อร่อย
อ๋อ
อย่าไปกินแบบบ้านมันไม่แซ่บ
โอ้กำลังตูมตูมเลย
เอาไปแกงใช่ไหม
เออแกง
แกงค่ะ
แล้วน้ำมันจะออกสี
หน้าดาด้า จะเป็นเห็ดแล้วนี่เห็นไหม
น้ำมันจะออกสีอะไรนะ
สีแดงแดง
สีแดงๆเรากินไม่เป็น
เห็ดแดงน้ำหมากเนี่ย
อืม
เออ
หน้าดาด้าก็จะใกล้จะเป็นสีชมพูอ่องต่องแล้วล่ะ
เจอดาด้าก็ต้องเจอเสียงแมวแล้ว
เออ
โอ
เพราะว่าดาด้ากินเห็ดทุกวันนะเห็ดที่วังปู่
้ย
ใช
ออกตล่อดนะ
ไม่ไอคือที่ตื่นเต้นนี่หมายถึงว่าเราเก็บเฉย
เห็ดที่วังปู่ออกตลอดถ้าแก้มแดงอ่องต่องแบบนี้ก็ดีนะ น้องว่าไหมถ้าแก้มแดงอ่องต่องแบบนี้ก็ดีนะ
ไปดูอีกจุดหนึ่งยังไม่ไป
ไปดูตรงไหนอีก
นู่นไงเห็ดละโงกไง
จะออกไหม
เออ
ไม่รู้เหมือนกัน
อ้าวมีไหม
หาไม่เห็นเลย
มีไหมมีไหมมีไหมใครจะเห็นก่อน
ตก มันไม่ร้อนไงไม่ต้องฝนตกแล้วก็อากาศร้อน
ใครจะเห็นก่อนใครจะเห็นก่อน
เออแต่เมื่อวานมันก็อากาศร้อนอยู่นะ
เออใช่ นี่ค่ะ FC ตรงต้นจิกตรงนี้ นะ
มีไหมมีไหมมีไหม
ไม่มีตาโล่เลย
มีแต่อู้ เจอดอกหนึ่งแล้ว
เห็ดแดงเห็ดแดง
โอ้ FC
เห็ดน้ำหมากเหมือนกันบ่
เห็ดน้ำหมาก
โอ้ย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 มันไม่ใช่แค่สองดอกโอ้
กินเดียวจริงนะเสือจริงนะ
โอ้ตั้งหลายดอก
เสือเสือเสือก่อน โอ้ โอ้ไปสำรวจไปดูโอ
โอ้
ให้เพื่อนก่อน้ให้เพื่อนเก็บก่อน
นี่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 
ยกมาหน่อยยกมาหน่อยยกมา <laughs>
ดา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 ดูหน่อย โอ้ โอ้
ก็นี่ไงเจอเห็ดน้ำหมากเหมือนกัน
โอ้ โอ้
โอ้ย
โอ
ดู
้
ด้วยว่ามัน
ทำตาใหญ่กว่านั้นอีกสิ
ดูด้วยดูด้วย โอ้
เดี๋ยวตามันจะหลุดออกจากเบ้านะ
ไหนดู ดูด้วยดูด้วย
เออนั่นแหละแบบนั้นแหละแบบนั้นแหละใหญ่ๆใหญ่ๆเออ
โอ้ โอ้สามดอกกรีดได้อะทั่วนาฮะ
ค่อยคิดว่าเจอเห็ดละโงก
โอ
เห็นวิ่งแลบ้เลยใช่ไหม
ยดาดาวิ่งตาม
เห็นแล้วก็บอกหนูตื่นไม่ทัน
ค่อยจะหัวใจวาย
อยากพักผ่อนก่อน
ค่อยวิ่งมาเกือบไม่ทัน
วันหลังหนูจะตื่นมาให้ FC ถ่าย
FC จ้า พัดลมเอาทาด้าหน่อยทาด้าตกใจ
โอ้ยคุณผู้ชมดูนะฮะ
ดาดาจะช็อกแล้ว
การทุ่มทุนการทุ่มเทของสวนะฮะ
เฮ้ย นั่นไงอีกดอก
เพื่อจะพา FC มาดูเห็ดนะฮะ
ดาดาจะช็อกแล้วท่านผู้ชม
อีกดอก
ถ้าเกิดวิ่งแล้วล้มทำยังไงเนี่ย
อีกดอก ไหนตรงไหน
นั่นไง
ดาดาไม่มีแรงแล้วดาดาจะช็อกแล้ว
เฮ้ยคิดว่าจะเจอเห็ดละโงกเหลืองอลามเนาะโอ้โหอุตส่าห์วิ่งมาจนเหนื่อย
ไหนตรงไหนเอา
นั่นไง
เออเออเออ
แดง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 
เออเออเอา
พอแกงหรือยัง
เอามันราแล้วมันราแล้ว
อ๋อเอาไว้เป็นแนวเอาไว้เฮ็ดแนวไว้เฮ็ดแนว
มันราแล้วเออ
น่าจะพอแกงแล้วมั้งไปแกงใส่มะละกอ
เอาดาดาอ่ะ
เออเหรอแกงใส่มะละกอให้เสือกิน
มองให้ดาดาฮะ
สุดท้ายนะคะ
ก็ได้นะ
ที่บ้านอ่ะเขาจะได้สองดอกสามดอกเขาก็ไปแกงใส่มะละกอ
เหรอมันจะออกหวานๆใช่ไหม
พวกเรานี่ชอบเก็บนะแต่ไม่ชอบกินนะ
มันจะอร่อยหวานกรุบกรับเหมือนกัน
โอ้
แต่เราจะใส่มะละกอตอนที่แกงเห็ดใกล้สุกแล้ว
แตกตื่นนะท่านผู้ชม
เดี๋ยว
นี่นะ FC โอ้ยแก้ม
จ้ะ
จะสับก็ได้
แดง
คุณพินิจ
จะขูดก็ได้มันก็จะแซ่
คุณสมจิต
น่าจะ
บนัว
สวัสดีจ้าคุณพัฒนรินทร์สวัสดีจ้า
เป็นเห็ดอย่าว่าแต่หน้าเลยค่ะตาก็จะเป็นเห็ดแล้วค่ะตา
ภาพสวยมากเลยนะคะคือ
โอ้โหแอน
นี่บรรยากาศ
ฮะ
เฮ้ย
ดูต้นชะแมบทองที่ลุงปลูกดิ
เราไปดูเห็ดฟางป้า
ดู
ที่เรามาปลูกตอนนั้นกับลุง
ไป
เออป้า
น่ะ
ไป
ป๊อด
ยังไม่ถึง 8 นาทีเร็ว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 
ไปดูต้นชะแมบทอง
โอ้ทำไมมันสวยจังอ่ะ
อู้ที่ลุงพาเราปลูกเนาะ
แม่แล้วโตไวมากเลย
อุ้ย อุ้ยถ้าลุงเห็นนี่ลุงจะภูมิใจมากเลยนะเนี่ย
บูคุณผู้ชมดู
เออ
มาแล้วก็
จากต้นเท่านิ้วก้อย
กลายเป็นต้นเท่านิ้วอะไร
นิ้วโป้งแล้ว
โอ้สวยมาก
โอ้ยยิ่งตรงนี้เนี่ย น้องๆไม่รู้ใครเอามาล่ามไว้
เล็กมากนะเมื่อก่อนอะเล็กตอนที่เรามาปลูกเนี่ยคุณผู้ชมนะ
ไปดูเห็ดฟาง
นี่คือบรรยากาศยามเช้า
ไหนๆก็ออกมาแล้วก็มาถึงเลยอุ้ยอะไรขาวๆนู่น นู่นอะไรขาวๆนู่น
อะไร
นู่น อะไรขาวๆตรงต้นไม้น่ะ
ตรงไหน
ไปดูดิไปดูดิ
มีแต่กิ่งไม้ร่วง
เห็ดฟางนะฮะตรงนี้เป็นภูเขาเห็ดฟางนะฮะ
เรือดู
ดูดิ จะมีเปล่าจะมีเปล่าลุ้น ลุ้น
ลุ้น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 
เฮ้ย
ป้าดาเคยเก็บเจอ
เห็ดฟางเราขึ้นเลยนะเห็ดฟาง้เราออกแล้ว
โอ
อะไรหู
เจอแล้วป่ะ
เห็ดฟางของเราขึ้นแล้วนะตอนนี้
เหรอ
มันกลับมาขึ้นอีกรอบหนึ่งแล้ว
ของเขายังไม่ได้เปิดเบิ่งเลย
มันคงจะหมดเชื้อแล้วเนาะ
หมดเชื้อแล้วเหรอ
ต้องพลิกขึ้นมาข้างหน้าข้างล่าง
อ๋อต้องพลิกเอาเหรอ
เออต้องข้างล่างที่มันยังไม่ออกนะที่มันยังออกไม่ได้นะ
โอ้ ถ้ามันออกมันก็จะออกเลย
โอ้
อุ้ย โอ้ เจอก่อนหมูเลยโอ้โห
โอ้ ในที่สุดก็เจอ
ห มานเลย
ว่าแล้วมันต้องพลิกขึ้นมา
โอ้อันนี้พอแกงเลยเพราะดอกมันใหญ่มาก
โอ้ ย
ดอกใหญ่มาก
สุดยอดเลย FC
ตาเธอคือแหลมแท้
เอ๊ะวันนี้ฉันตาสวด3 ทีแล้ว
ไม่มันดอกใหญ่มากเลยนะอย่างเงี้ยถือว่าดอกที่สวยสมบูรณ์มากเล้ยนะ
โอ ย
นี่ถ้าบ่าวมืดเอา
เห็นไหมนี่ FC
รถมาดันนะเพราะเราออกไม่ไหวเนาะมันแน่นเอารถมาดันออกแล้วข้างล่างขึ้นมานะมันจะออกเยอะเลยนะ
โอ้ FC ดูนะ
ใช่เพราะว่ามันไม่มีทางออก
เออเพราะว่าข้างล่างมีเชื้อเห็ดเต็มอยู่แต่มันยังไม่ได้ออกออกไม่ได้เพราะมันอยู่
มันโดนทับเอาไว้เนาะ
ไม่โดนทับ
ลึกเกินไป
นะ FC
ร้อนหรือไม่ร้อนดูต้นไม้ก็แล้วกัน
เห็ดหนึ่งดอกก็กรีดได้ค่ะ
ฮะ
หูใหญ่มากเลยต้มเลย
ต้นไม้เห็น
<laughs>
นะคะดู
เห็ดมันทับ
ไปไว้ทำกับข้าวแล้ว
เออมันทับอยู่มันทับถมกันอยู่แล้วมันขึ้นไม่ได้ไง หาดูอีกที่เผื่อใครจะตาดี
พี่
ไม่หรอก
เอ๊ะ
เจสวัสดีค่ะแม่
วันนี้เวร
เห็ด
ทำมา
ใคร
ไม่ขึ้นหรอกนอก
เดือนเข้าสู่วันที่1 กันยาแล้วเดือนนี้
เดี๋ยว ป้าบิ้วก่อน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 มา
เวรของใครเนาะ เวรใครที่จะมารับไม้ต่อจากเสือปุ๊เนาะเดี๋ยว
โอ้ ไหนกุญแจอยู่ไหนกุญแจอยู่ไหน
รอลุ้นเดี๋ยวรอลุ้นทำพิธีส่งมอบกุญแจก่อน
โอ้โห FC
โอ้ดูน้ำในคลองไส้ไก่คุณผู้ชม
ได้เวรใหม่แล้วนะฮะก็เป็นเวรของ
ปูปูแอนปูปูแอนปูปูตัวใหญ่ปูตัวใหญ่เร็ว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 
อะไร
จับปูจับปู
เธอ
ปูปูตัวใหญ่
ปู
ไหน
นี่ไงหูยไม่ได้ไม่ได้อยู่นี่
ว้าย
นี่นี่นี่
อุ้ย
โอ้
โอ้โหแตกตื่นกันแตกตื่นกันอุ้ยปูเยอะมากโอ้ปูตัวใหญ่ปูตัวใหญ่
มีปูหลายตัวเลย นี่ไง ปู
เฮ้ย
นี่คุณผู้ชมเห็นหรือยังปูตัวใหญ่
ปูตัวใหญ่ขนาด
เราน่าซื้อปลาช่อน
โอ้โหปูตัวใหญ่ปูตัวใหญ่
ซื้อปลาอะไรก็ได้มาไหว้กระดึกกระดึกกระดึก
คลิปนี้ขอบคุณ
นี่ค่ะวันนี้
กระดึก
ทุกท่านที่รับชมนะครับสวัสดีครับ
สำหรับคลิปนี้ก็ประ